ออกตรงไม่ต้องกลับนี่ก็ได้อยู่แล้วกำไรเนาะ
ครับ ได้ ครับได้
ครับ
ออกตรงบางที่ออกทั้งบนทั้งล่างด้วย
นี่แหละสาเหตุจะขอดูยี่สิบสี่
<laughs>
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะว่าขอดูยี่สิบสี่ตัวหน่อย เอาเพราะ
บางทีออกทั้งบนทั้งล่างเลย ตรงๆเลยครับ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาแล้วมาแล้ว มารออยู่น้อยหนึ่งว่าหันอ่ะ
ห้าโล
มาตามมาตามพ่อสนองสวัสดีครับพ่อสนองครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อสนองครับสวัสดีปีใหม่คร
สวัสัดีปีใหม่
บเป็นไงมาเจอมาเจอกันสองงวด
ครับโอ้ยงวดเมื่อกี้นี่เขาก็ได้อยู่แฟนได้
ว่า เอฟ ซี ได้ป่ะ
เอฟ ซี ก็ได้ว่า
เอา
เราบอกไปพิษตัว
เอา
ครับแต่เลย เอฟ ซี ก็ไม่ค่อยโทรมานะช่วงนี้
อ๋อ
อืม
ครับ
บอกไปผิดตัว
ครับ
แต่ในในนั้นมันมีอยู่คือเก่า
ครับมีมีทุกทุกรอบแบบนั้น
อืม ครับ
อันนี้ให้สี่หางคือเก่า
สี่หางคือเก่า
ครับ
สี่หางเหมือนเดิม
ครับ
เอฟ ซี ไม่ได้โทรมามาบ่ปีใหม่นี่
ครับครับไม่บ่ไม่ค่อยโทรมาก็กี่อยากกันนี่แหละ
มันก็อยากกันชนเนาะ
ครับปีใหม่
เพราะว่าเอากับบ่ได้มาตามสองงวดเนาะ
ครับ
ครับ
บ่ได้มาสองงวดอ่างวดงวดนี้ถือว่าปีใหม่แล้วมาตามอีกรอบนึง
เออ
เริ่มเริ่มมาใหม่ปีใหม่เริ่มใหม่
ครับ ปีใหม่ลองเสี่ยงดูครับลองเสี่ยงดูปีใหม่
อ่ะ
เสี่ยงดูปีใหม่
เปิดศักราชใหม่
ครับ
ครับจับฉลากมา
เนาะ
เปิดเปิดศักราชใหม่เริ่มใหม่ขาดไปสองงวด
งวดที่ผ่านมามีให้ตัวไหนบ้างครับ เข้าไหม
อ๋อมันให้ห้าสองมันตัดออกห้าหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันมีที่เฉียว
นี่แหละพิษ
นี่แหละรุดรุดแต้มหนึ่งเนาะ
ตัวเดียว
ผิดที่ละแต้มเนาะ
พ่อบอกว่าไอ้เช้านี่
อะไรมีแต่เฉียว
รุดไปแต้มหนึ่ง
แกบอกให้แกไปเซ็นเอง
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งโอ้ยเลย
แล้วแบบผมไปไอ้ผู้ให้เซ็นให้นะ
แต่มันก็บ่หลายตัวเนาะ
วันนี้เอาเขียนมาวน
ผมไปยังบอกเจ้าอยู่เรียกบอก
อ่ะ
หนึ่งตัว
ไปเอาปืนอยู่
อ่ะเราเราเขียนมาให้แล้วแต่ว่ามัน
นี่เลขเลขบนผม
ฮะ
ถ้ามันไม่ชัดนะ
ไปเอาใหม่อยู่นะ
ครับ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปตัดใหม่ว่าเท่า
มีสามตัวด้วยนะเนี่ย
สามตัวให้บนครับ
มีสามตัวพร้อม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
หาแกนวัน
เราเฝ้าเราเฮ็ดไอ้งานอยู่
แกเป็กนอนวันเขาไป
สามตัวให้บน
พ่อสนองก็เป็นช่างเนาะ
เขาทำอะไรสิบบาทอยู่
อ่าเป็นเป็นช่าง
เป็นช่าง
ทำเก้าอี้อยู่เนาะ
เออทีนี้แกเราจะเข้าตัวเราแกเป็กกับตัวตันเลยแก
ตอนนี้
เอาปากกาให้แกเขียนเบอร์โทรให้หน่อย
เออเขียนเขียน
นี่ให้ให้พ่อ
เอาเป็กหนึ่งเนาะ
เขียนในนี้อันนี้ให้หน่อย เขียนในซ้ำให้หน่อย
เขียน เขียนซ้ำเดี๋ยวเอาเอา
เออเขียนซ้ำ
สีเมจิกเขียนเนาะ
มีจีเอาเขียนเขียนเอาเลยกันเขียนเขียน
มีกี่เขียนซ้ำให้หน่อย
มีกระดาษไหมเขียนใหม่ก็ได้
ครับ
เขียนในกระดาษไม่เขียนกระดาษ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
กระดาษผมมีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เลย
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ปะ
เขียนเลย
ครับ
ครับ
อ๋อ
อ้าวเขียนเขียนแล้วเบอร์เบอร์โทร
เบอร์โทรไม่ได้ไม่เป็นไรพวก เอฟซีก็รู้
จำจำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ
อืม
อยากอยากอยากลงเบอร์โทรให้พ่อสนองเพราะว่าเผื่อ
อ้าว
เอฟ ซี เขาอยากอุดหนุนเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ครับครับ
ครับ
อ่ะนี่เขียนเรียบร้อย
ดูเอาครับนี่
ของพ่อสนอง
วันนี้เน้นเลยครับเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้านี่เน้นๆเลยสามตัวปกติไม่ไม่มีเ
โอ้
ครับผมจะไม่ค่อยให้ตัวสามตัวมีแค่สองตัวครับ
นาะ ปกติพ่อสนองจะให้แค่สองตัว
ครับ
วงกลมนั่นนี่
ครับวงกลมให้เลย
นี่ วงกลมให้น้อยนี่แกวงกลมให้นี่หนึ่งเจ็ดเก้านี่
อืม
วงกลมให้หลัง
เอาสีแดงๆมา
อ่ะ
เก้า
สีแดงอยู่ไหน
สีแดงสีแดงไม่มีเดี๋ยว
เอาเอาสีน้ำเงินก็ได้ให้พ่อแกวงให้
อืม
ก็เอาลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ครับ
หาปากกาก่อนเอาปากกาใหม่เลยพ่อ นี่
ไม่มีเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิก เบิกปากกามาใหม่เลยนี่ยังไม่ได้แกะเอาแกะแกะเลยครับ
เบอร์โทรไม่มีว่าเบอร์
ครับเดี๋ยว
แกะใหม่ๆเอี่ยมอ่องเลย
โทรนี่
เบอร์โทรแฟนผมไปเลี้ยงวัวอยู่
โอ้เบอร์โทรพ่อจำไม่ได้
ไม่ จำไม่ได้ผมไม่ค่อยจำนะ
ของ
ครับ
มีแต่ของยายเนาะเบอร์โทร
ครับ
ก็ไม่เป็นไรถ้าใครอยากอุดหนุนก็
นี่
ครับ
มาที่
มาเอาเลยครับจนเจอเยอะแยะสั่งเอาตามออเดอร์ครับ
อ่ะ ครับ
ตามออเดอร์
โต๊ะ เก้าอี้สั่งเอาเลย
ครับ ก็ถ้าอยากจะอุดหนุนก็เดินทางมาที่บ้าน
ครับ ทางพาด
ทางพาด
ครับ ทาง
ตำบล
ตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องครับ
ตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ครับ
เนาะเขตติดต่อชายแดนกับบุรีรัมย์ติดต่อกับบ้านใหม่ชัยพจน์เนาะอ่ะอันนี้ตัวเลขของพ่อสนองนะครับ
ครับ
ครับโอ้สวยงามมากครับ สองเจ็ดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวเน้นๆ
วง เอ้าวงกลมห้าเก้าบ่ไม่ใช่วงกลมเจ็ดเก้าบ่
ไหนโอ้ยวงกลมหาเก่าทำไม่เป็นไร
เอา
อ้าว
วงกลมสองอันเลย
เอาวงกลม
โอ้
เออ
วงสองตัวเลยครับ
ตาลายตาลายตัวนี้ทำไมไปวง
ตอนแรกเพราะว่าจะวงกลมเจ็ดเก้า
ครับ
เออ
เออแต่แต่ไปวงกลมห้าเก้าก็เอาเอาไม่เป็นไร
เอา
มันจะออกตัวนี้
ไม่เป็นไรหรือมันจะออกตัวนี้เนาะ
ออกตัวนี้เหรอ
ครับใจจะออกตัวห้าเก้าหรือ
อ่านี่นะ
นี่เอา
มั้ง
อ่า
สองเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเอ้ยห้าห้า
ครับ ครับ
อ้าว งวดนี้พ่อสนอง รู้สึกว่ามีความมั่นใจเนาะ
ครับมั่นใจวันนี้มั่นใจเลยครับมัน
งวดนี้มีความมั่นใจดิ อ่างวดนี้แกบอกว่าเล่นได้เลย
มาถึงจะเฉียวไปเฉียวมา
นะครับ อืม
สามสามตัวก็อย่าลืมตัดด้วยเด้อนี่
อืม
ครับ
สองเจ็ดสองเก้า
อย่างงวดที่ผ่านมาให้ อะไรนะให้
ห้าสอง
ให้ห้าสองออกห้าหนึ่ง
ให้ห้าสอง ออกห้าหนึ่ง
งวดนี้ให้ห้าเก้าจะออกหกศูนย์ไหม
ไม่แน่แล้ว
ให้เจ็ดเก้าจะออกแปดศูนย์ไหม
เออก็ไม่แน่แล้วเนาะ
อ้าวก็ไม่แน่นะครับ
ครับไม่
อ่า
ผม
แน่ครับ
เอฟ ซี ก็ลอง ลองขึ้นลงดูเนาะ
ครับ
ครับลองดู
เออ แต่แต่ส่วนมากของพ่อสนองที่ก่อนๆอ่า
ครับ
อารมณ์นะครับ
ก่อนๆนี้ส่วนมากของพ่อสนองจะเข้าตรงๆไม่ใช่หรออ่าจะเข้าตรงๆ
ครับเข้าเลยแต่ในล็อกมันมีในสูตรมีจับไม่ถูกครับ
อืม
จะถูกมันไอ้จับไม่ถูกเฉย
ถ้าพูดถึงว่าถูกนี่ถูกทุกงวดเพราะว่ามันเป็นเป็นตารางให้ดูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับออกทุกงวด ครับ ครับ
ตารางมีกี่ตัวครับพ่อ
อืม
ยี่สิบสี่ตัว
ยี่
ยี่สิบสี่ตัว
เอ่อยี่สิบสี่ตัว
แต่ออกทุกงวด
ออกทุกงวดออก
ครับ
ออกทุกงวด
ทุกครั้ง
แต่เราจะจับ
แต่ว่าจะคัดมาถูกไหม
คัดไม่ถูก
อ่า
ครับ
อ๋อ
ศูนย์เก้าก็มีเมื่อกี้เนี่ย
ศูนย์เก้าก็มี
ศูนย์เก้าก็มี
ครับ
ขอได้ว่าให้จับหลักได้นะพ่อเนาะ
ครับจับหลักไม่ได้
อืม
จับหลักได้
จับหลักให้ได้ แต่งวดนี้คัดมาแล้วเน้นๆมีสามตัวด้วย
ครับ
สามตัวด้วย
เออพิเศษ
เอฟซี ไม่ต้องถามนะชุดยี่สิบสี่เต็ม
อ่าชุดยี่สิบสี่เต็มนี่
ครับ
ให้ก็จะจับไม่ถูกเหมือนเดิม
จับไม่ถูกเหมือนเดิม
เออ
<laughs> เอาเฉพาะข้อคัดมาให้ก็พอแล้ว
ครับ
อ่า
ให้ไปก็ยี่สิบสี่ก็ก็ว่าเยอะอีกเนาะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมพ่อ
แต่มันออกตรงเลยครับ
อ๋อตรงเลยใช่ไหม
ยี่สิบสี่ตัวครับเล่นถ้าบาทก็ได้อยู่
ครับ ครับ
เล่นบาท
อืม
จะได้อยู่ยี่สิบกว่าบาท
ถูก ถ้ายี่สิบสี่ตัวถ้าออกตรงไม่ต้องกลับนี่ก็ได้อยู่แล้วกำไรเนาะ
ครับ ครับได้ ครับได้
ครับ
ออกตรงบางที่ออกทั้งบนทั้งล่างด้วย
นี่แหละสาเหตุจะขอดูยี่สิบสี่
อืม เนี่ย
<laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะว่าขอดูยี่สิบสี่ตัวหน่อยเอาเพราะ
ครับ ครับ บางทีออกทั้งบนทั้งล่างเลย ตรงๆเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวให้พ่อแกมีเวลาสักหน่อยเนาะ
ครับ อ่า
ครับ
วันนี้มาให้พ่อทำด่วนๆแล้วเนี่ย
ช่วง อ้าวช่วงนี้กำลัง
ครับผม
พ่อเมื่อกี้กำลังทำอะไรนะ
ยุ่งอยู่นี่
ทำเฟอร์นิเจอร์ทำเก้าอี้ครับ
ทำนี่ทำโต๊ะทำเก้าอี้นี่
ทำทำเก้าอี้นี่
อืม
กำลังยิงเป๊ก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 อยู่
ครับครับ
แกก็หยุดทำไอ้นี่ให้
หยุดให้
แป๊บหนึ่งนะครับ
หยุดให้แป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตพ่อขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะครับผม
ครับผม ครับ
อ่ะตัวเลข
ครับโชคดีครับ
อ่าครับ
ครับ
ครับ
ผมอ่า
ผมขอบคุณ
ขอให้
สวัสดีครับ
ครับนี่พ่อ
มันหมานทุกคนครับอ่า
ขอบคุณครับอ่าแกรีบแกรีบอ่ะ
โอเคครับผมแกรีบแกรีบ
ครับ
ไม่ไม่เป็นไร
ครับพ่อโอเค
ครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวชุด เดี๋ยวชุดยี่สิบสี่ตัวเดี๋ยวค่อยมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับถ้ายังไงเดี๋ยว
ครับ อยากได้ยี่สิบสี่ตัวก็ให้ครับ
อ่า
ช่วงที่พ่อว่างๆก่อน
ออกแต่ออกตรงๆเลยยี่สิบสี่ตัวน่ะบางทีก็ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ ครับ
อืมชุดยี่สิบสี่ตัวออก
เพราะว่าช่วงช่วง
ครับบางทีออก
ตรงๆเลย
นี้งาน
ทั้งสองตัวเลยบนก็ออกล่างก็ออกแต่เป็นเลขสองตัว
งานเฟอร์นิเจอร์เยอะ
โอเค
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
อ่ะครับผม ครับ
ครับ
กันนะครับผมชุดยี่สิบสี่ตัวเต็มนะครับ
ครับ
อ่ะดูอีกรอบดูอีกรอบพี่น้องพ่อสนองแกรีบเนาะปกติแล้ว
เขาเชื่อเขา
ถ้า
โต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์
มาก็จะ คุยกันนานหน่อยแต่ว่า อันนี้ก็มาแบบรีบๆนะครับ
ไข่เราตัวเนี้ยไข่เราตัวเนี้ยใครอยากได้มาเอาเลยสั่งเอาเลยครับโอ้เก้าอี้กาแฟใครจะเป็น
ก็เนี่ยครับ นี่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  เฟอร์เฟอร์นิเจอร์ก็มีเยอะเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูเฟอร์นิเจอร์แป๊บหนึ่งพอให้แอดมินได้เวลาอ่าคลิปเนาะอ่านี่หมดแล้วครับ
ตัวเสร็จ
ชุดที่มาถ่ายทำก่อนๆเนี่ยหมดไปแล้ว <laughs> เหลืออยู่แค่นี้เด้อนี่ นี่ทำนี่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับเพิ่งจะทำเสร็จนะครับยังไม่ได้ตกแต่งนี่เฟอร์นิเจอร์ของพ่อสนองเนาะ
พ่อสนองได้เลย โต๊ะ ตู้ กับข้าวตู้ก๋วยเตี๋ยวเต็มอยู่ในบ้านก็เต็ม
อ่า อ่ามีมีหมดทุกอย่างนู่นข้างข้างในก็มีอยู่เนาะ
อยู่ในบ้านก็เต็ม
อ่ะเดี๋ยวถ้าใครจะสนใจนะครับ ใครสนใจก็
ได้ไม่มีเบอร์โทรเนาะแต่จำเบอร์โทรไม่ได้
มา อุดหนุนได้นะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์พ่อสนองอยู่ที่บ้านทางพาดตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่พ่อก็ทำอยู่อย่างนี้แหละครับ พอดีเขาเห็นพ่อบอกว่าเขามาสั่งทำเก้าอี้ต้องรีบทำให้เนาะก็เสร็จเสร็จงานนี้ก็ต้องไปขัดไปลงสีเนาะลงสีอ่ะถ้าใครสนใจอยากอุดหนุนนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวมาเที่ยวหลังก่อนนะครับ แล้วใครอยากได้ยี่สิบสี่ตัวก็รอก่อนเด้ออ่ะตอนนี้เอาที่พ่อคัดให้ไปก่อนเนาะส่วนมากแล้วพ่อสนองก็คัดให้ไม่ค่อยผิดนะครับ ไม่ค่อยผิดนะครับอ่ะอันนี้ยี่สิบสี่ตัวไม่เคยพลาดนะครับ เข้าทุกงวด แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะจะจับถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นเองเนาะอ่างวดนี้พ่อจับให้ตามนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ